สวัสดีจ้า สบายดี FC ทุกคน มาก็คือมื้อนี้คือหน้ามนวะ บางมื้อก็หน้าคือว่าแห้วๆ ลงจักหน้อยนึงหั้นนะ บางมื้อก็คือว่าไข่อึ่งลึง เขียดขาค้ำมาแหละพี่น้อง มาเอาหมากหุ่งยิงแม่ก็เด้อพี่น้อง มึงเด้อหมากหุ่งยิงแม่นี่ สิตำบักหุ่งแล้วเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> หาเลือกเอาแบบหน่วยบ่ใหญ่ปานใดหั้นนะ อันนี้ก็ เอา บ่เห็นพี่น้อง หน่วยนี้บ่ เอาหน่วยนี้ ไปเด้อจ้า หมากหุ่งสดๆ ออกจากต้นเด้อจ้าพี่น้อง แม่น้อยมาส่งพี่น้องเอ้ย รถข่อยมันตาย ผู้ถิ่มมาอยู่ฮ้านซ่อมพุ้น มันตาย ดับแล้ว เรียบร้อย ปุ้ย มายามใดข้อยก็สะออนแต่หมากกล้วยอันนี้ เบิ่งพุ้น หวีเด้ บักใหญ่ เบิ่งเขาขายอยู่ในเซเว่นนะ ก็มาแพงเนาะพี่น้องเนาะ ตำส้มตำดีกว่า หน่วยหลาย ใหญ่หลาย สิกินบ่เบิด ว่าสิบ่ได้มาแล้วได้พี่น้องเอ้ย แม่น้อยว่ามา ข่อยสิไปส่ง เลยได้มา แม่น้อยมาส่ง เพื่อรถซ่อมแล้ว ผู้แลมื้อแลงผู้แล เขาโทรมาบอกก็ดิ บึ้นไปสตาร์ทไปแหละมันผ่อนคันเร่งแล้วมันดับพี่น้องเอ้ย ผ่อนปุ๊บดับปั๊บ แล้วก็ยันก็ยาก เพราะมันเป็นนำหยัง สิให้เขาอันนั้นสร้างเบิ่งให้ เฮิงเติบได้ เพิ่นว่าคันนั่งเฝ้าอยู่นี่เพิ่นโดนเขาว่า ก็เลยถิ่มไว้อยู่ฮ้านซ่อม เมือก็ให้อีแม่แล้วเมือส่ง ນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ຄົນຫຼໍ່ເຮົາ ຫຼັບເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຄົນຫຼໍ່ກໍເດ້ ຄົນຫຼໍ່ຫຼັບຈ້າ. ຂ້ອຍຊິຕັ້ງດຳຈັ່ງບໍ່ຫຼຸດ ເຮັດໄດ້ ໂທລະສັບປລ້ອມລົງນ້ຳນີ້ພໍແຮງເລີຍເນາະ. ເອົາຂະໜົມຮອງໄວ້ ເພື່ອເພິ່ນຕື່ນຈະໄດ້ຂະໜົມກິນ. ແມ່ເຈົ້າຍຳງາມເດ້ແມ່ເຈົ້ານະ.
ໂອ້ຍ ເມື່ອຍ ມັນໃສ່
ໃສ່ກໍບໍ່ໄດ້ນະແມ່.
ເມື່ອຍ.
ແມ່ເຖົ້ານີ້ ໂອ້ຍ ຈັກເມື່ອຍອີ່ຫຍັງເນາະແມ່.
ມາເຂົາເບື່ອນະ ຊິແກງໜໍ່ໄມ້ບໍ່?
ເອົ້າ ບໍ່ມີເຄື່ອງແກງ.
ຂີ່ລົດໄປຊື້.
ບໍ່ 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 ຄ້ານໄດ໋ ບໍ່ໄດ້ ແດດນີ້ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ມັກຂີ່ລົດປານໃດ.
ໄປຊື້ຫຍັງ?
ກໍຢ່າ
ໄປຊື້ຫຍັງ?
ຊື້ເຄື່ອງແກງ ນ້ຳຍານາງ ແກງໜໍ່ໄມ້.
ເອີ ຢູ່ໃນອັນນີ້ນະ ຮົ້ວນະ ບັກຫຼາຍໆ ຮົ້ວແຖວອັນນັ້ນ ດາຟີຫັ້ນນະ.
ດິນໝູແມ່ ເຂົາວ່າມັນມີເງິນ ຜັກແຍງເຕັມຢູ່ເນາະ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເບິ່ງ ບໍ່ໄດ້ເກັບ ມັນລ້າງຕາກແດດແມ່ນ.
ມີແຕ່ຫຍ້າແມ່ເອີຍ.
ບໍ່ມີບໍ່ຜັກແຍງປີນີ້?
ມີຢູ່ ມັນຫັກນ້ອຍ.
ແຕ່ເກົ່າຄືວ່າເປັນປ່າຢູ່.
ເປັນປ່າແລ້ວ ມັນຫຍ້າມັນຫຸ້ມເບິດເລີຍ ທັງຫຍ້າທັງຜັກບົ້ງ.
ບໍ່ໄດ້ໄປເບິ່ງ ຍົກເອົາມາໄວ້ລ້າງຕາກແດດໄວ້ແກງ.
ຫຼັບຄັກເນາະ. ມາຕຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໝາກເຜັດອີ່ແມ່ຄືປິດຂວັນຍາກແທ້ວະ.
แม่เจ้าบ่มีน้ำตาลบ่แม่
มีอยู่ น้ำตาลตั้งอยู่เทิงหั่นเด้
ใส่กะปิเจ้าแม่
ในตู้ อ๋อ เขาไว้ในตู้เด้อ
โอ้ กะปิกระปุกนั่นน่ะมันดำแฮง พอถิ่มเลยเด้อ มันบ่เป็นกินเลยเด้อ โอ้ มันตัวใดพอถิ่มก็ถิ่มซะเด้อ อย่าไปกินมันเด้อ ตำส้มแล้วเนาะ
ไห้เฮ็ดหยัง
ตื่นละ เฮ็ดอะไร เฮ็ดอะไร ไอ้น้อย ไอ้น้อย เฮ็ดหยังอยู่เดี๋ยวนี้ เข้ามานี่ลูก ลูกข่อยตื่นแล้วนี่ เข้ามานี่ เข้ามานี่ ไปยวกตำหุ่งอะไรฮะ เออ ยวกซื่อๆ ข่อยปรุงแล้วเบิดอะ ยวกแล้วก็ตักใส่จานมาเลย ไป ไปนอนต่อไป ไปนอน ไปนอนคุณ เออ อ่ะ นอนลง นอนลง
เฮ้ย อย่าไปนั่งเลย ไปใช้เอาไปนำแหละ มันรถติด
แพงลูก แพง แพง นอน นอน เนาะแม่ เฮาก็ฮ้อนคือกันนะบุย
เมื่อยวินหัว อยากเข้าไปหาซื้อยากินอยู่ เมื่อยอยู่เลยนี่
เออ ล้างผักในตู้ใส่ผ้าโตกมานำเลยเด้อ อ้าว ผักกาดของกาดขาวนะหมู่นั่นนะ กะหล่ำกะหลิ่มนะหมู่นั่น แพงลูก นอน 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 มิด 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 อ้าว ตกนี่ นี่ นี่ เบิ่งป้าลุงเบิ่งนี่ ป้าลุงเบิ่งเจ้าได้นี่ เพิ่นขี้ไห้นี่พี่น้องเอ้ย ไห้แล้ว ไห้แล้ว